ให้ให้ลูกบอลเราได้หนึ่ง
ตากับยายยายก่อนยาย
นั่นนะ
ยายบอกให้ใส่ลูกกลอนประตูนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ
ประตูห้าง
<laughs> ใส่ลูกกลอนประตูแล้วนะ
เรียนน้ำแม่ได้บ่เนี่ย
เออ อ่ะพี่กี้พี่อ้วนนำหน้าละ ตามารับไปวัดนะคะ ตากับยายมาวัดรับไปวัดอีกนะคะ
ไว้การได้เรียนปัด เพื่อกันไปว่า
อ่า
เขาเงียบอีจังสิได้ต้องเขาอีกเนาะ
เออ เลยมาร้านหน่อย
แม่นบ้านกรุงเทพมันยังสิได้ต้องเขา
นี่มาเดี๋ยวนี้ร้านหน่อย
นี่ไง
เออ
หลานน้อยนำหน้า
เอาคนละไปคนละแล้วคนละ
มาเร็วตามมา หลานสาว ตามมา ถึงวัดแล้วนะคะ เอาเข้าคนละทางเขาคนละทางติดตา
ตั้งนั้นก็ได้
ตอนนั้นเขาทางพ้นติ
เอาฤาษีก็ได้
อันนี้เขาทางนี้อ๋ออันนี้เข้าคนละทางนะคะ ตอนแรกเข้าทางที่มีฤาษี
ออกทางนั้นก็ได้บ่
อันนี้ก็เข้าทางนี้
ต้นไม้คือแห้งแต่เนาะ
ต้นไม้แห้งตาบอก
แห้ง
เออคนบ่โอ้ยมันก็แดดเนาะคนเดียวมันเศร้าละที่คนอ่ะ
<laughs> เออ พาเที่ยววัดอีกแล้วนะคะ ชมวัด นี่ไม่ใช่ยังไม่เป็นวัดนะคะ นี่เป็น
มันถ้าวัดสำเร็จเนี่ย
สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์นะคะ มาเย็นตอนเย็นหน่อยนะคะ วันนี้ พระอาทิตย์ตกดินแล้วด้วย <laughs> เออถึงแล้วเอาไหมอ่ะอ่ะอ่ะยายเปิดประตู
ถ้าวัด
ยายเปิดประต
เออสู่องแล้ว
อ่ะเอ้ย ถึงแล้ว ยายเปิดประตู ประตูนะคะ ประตูรถ มีคันเดียวในโลกนะคะ ที่เป็นแบบนี้ อ่ะยายออกได้บ่ อ่ะดูยายจะออกยังไง อืม
เฮ้ย แล้วง่ายด้วย มันก็สวยจ้ะมันก็คำจ้ะ โอ้ยอยู่ที่วัดปะเนี่ย
ถึงแล้วนะคะ
เพิ่นนี่
ตอนนี้พระกำลังทำวัด ที่นี่ยังไม่เป็นวัดนะคะ ที่นี่ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะคะ นี่หลานสาวนะคะ ลูกของน้องชาย น้องชายต่างแม่ ยายนี่คือคนละไม่ใช่แม่แท้ๆของแม่เกียงนะคะ แม่แท้ๆของแม่เกียงจากไปตั้งแต่แม่เกียงอายุสิบขวบอะนะคะ
หลังสูงกว่าไอ้แป้งอีก
แล้วก็อันนี้คือแม่
มัน
คนใหม่อะนะคะแต่อันนี้คือหลานสาวนะคะหลานสาวกำลังโตเป็นสาว
เว้าอยู่นี่ เขาจะบ่พ้องูแน่นะ
เนี่ยค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ วัดตรงเนี้ยที่แม่เกียงเคยมาครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือเรียกสำนักสำนักสงฆ์นะคะ แต่เรียกง่ายๆก็แม่เกียงเคยเรียกวัดเอาง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดินจะอ้อมไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าอาวาสท่านเดิมท่านเอามาไว้ตรงนี้ แล้วทางเดินมาเนี่ยค่อนข้างจะไกลพอสมควร เนี่ยค่ะ ไม่ไม่มีคนมาเดินเลยนะคะ ไม่มีใครเข้ามาเลย ก็ค่อนข้างจะรกนะคะ เนี่ยรก ใบไม้ต้นไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็ค่อนข้างจะรกพอสมควร ทางขึ้นก็เนี่ยค่ะ ถ้าแม่แกงมาอยู่ที่นี่ก็คงจะเดี๋ยวค่อยแวะเวียนมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ
แม่งกูจะขึ้นได้ปะล่ะ
เนี่ยค่ะ ต้นไม้ใบไม้ขึ้นเต็มเลย แต่แปลกมากตรงเนี้ย ไม่มีใบไม้เลยนะคะ ไม่มีสิ่งสกปรกตรงนี้เลยนะคะ แปลกมาก ทั้งที่ไม่มีใครเข้ามาดูแลเลยนะคะ นะคะ มากราบขอพรก่อนนะคะ มาตรงนี้ทีไรแม่เกียงจะขนลุกทุกครั้งเลยนะคะ ไม่รู้ทำไม ก็ กราบขอพรในสิ่งดีๆนะคะ สาธุ ขอให้สิ่งดีๆกลับไปถึง เอฟ ซี แม่เกียงทุกๆท่านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่มีใครมาดูแลทำความสะอาดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะคะ ถ้าเดินทางที่เดินออกมานี่จะค่อนข้างจะอ้อมพอสมควรนะคะ กว่าจะมาถึงองค์พระเนี่ยค่ะ เดินยาวอ้อมมาตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สาธุ สาธุค่ะ